ครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะเขียนโปรแกรมที่คำนวณ ราคาที่ลดแล้วนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าลดแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ มาดูการเขียนกันนะครับ ขั้นแรกนะครับแล้วก็โปรแกรมนี้นะครับรับ input มาตัวหนึ่งนะครับเป็นราคานะผมก็ลาก input ไปนะไปวางตรงนี้นะครับ แล้วให้ save นะฮะแล้วก็เขียนไปนะฮะชื่อว่า discount นะครับ เสร็จแล้วก็มีการ process นะครับก็ลากตรงนี้ไปครับ assignment นะครับ ลากไปข้างล่างนี้นะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ output นะฮะก็ลากอันนี้ไปนะครับไปใส่ตรงด้านล่างนะครับ ก็สังเกตว่านะครับโปรแกรมก็มีสามส่วนนะครับ input นะครับ แล้วก็ ลากจากตรงนี้นะครับ input นะครับ แล้วก็มีการ process นะครับ นะครับเสร็จแล้วก็มี output ออกไปนะครับ นะสามส่วนนะครับ ก็ตามแผนการที่เราวางไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าจะรับค่าราคาเข้ามานะครับผมก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับแล้วก็เขียนเข้าไปครับบอกว่าเนี้ย ให้นะครับ please นะฮะ enter นะครับราคานะครับนะ เสร็จแล้วก็ กรอกชื่อตัวแปรเข้าไปนะครับว่า price นะครับตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วกด done นะครับ โอเคครับถัดไปนะครับ เอาราคาไปคำนวณหาราคาที่ลดแล้วนะครับ ก็ นะครับดับเบิลคลิกนะครับ อันนี้นะครับบอกว่าให้นะครับให้ ตัวแปรที่ชื่อว่า this นะครับนะ มีค่าเท่ากับ price เนี่ยนะครับคูณกับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ นะเหมือนกับที่เราเขียนว่า ว่าอะไรนะฮะว่า this นะฮะ เท่ากับ price นะครับคูณกับ ศูนย์จุดเก้า นั่นเองนะครับ เราก็เอาตรงนี้นะครับไปใส่ในส่วนของ to นะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับใส่ในส่วนของ set นะครับ เสร็จแล้วกดดันนะครับ นะสุดท้ายนะครับ output นะครับก็แสดงราคาที่ลดแล้วนะครับ ก็เขียนโค้ดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับว่า the นะฮะ discounted price is นะฮะบวกกับ this นะครับโอเคนะครับกดดันนะครับ สั่งรันนะครับ ก่อนรันก็คาดหวังก่อนนะครับว่าเออนะครับเราจะเจออะไรนะครับ กดรันปุ๊บเราก็จะเจอคำเป็นคำถามนะว่าให้เนี่ยให้ enter ราคานะครับเป็นนี่ขั้นแรกถูกไหมฮะ enter ราคาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็พอเรากรอกข้อมูลเข้าไปนะครับถามว่าเราควรกรอกราคานี้เข้าไปไหมครับราคาหนึ่ง สอง สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปดนะฮะ ห้าสาม อย่างนี้นะครับ ถามว่าเราควรจะ กรอกราคาเนี่ย เป็นเลขนี้ไหมนะครับ คำตอบคือไม่ควรเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรา เราจะไม่รู้คำตอบว่าเวลาเครื่องคอมเนี่ยนะครับ แสดงผลให้ดูเนี่ยเราไม่รู้ว่าคำตอบที่ออกมาถูกไหมนะครับ เราควรจะใช้เลขง่ายๆนะเช่นเลขหนึ่งร้อยนะครับนะ เพราะเราจะรู้ว่าอะไรครับตอนจบเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะออกมาเป็นเลข เลขเก้าสิบนะครับอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเราควรจะใช้เลขง่ายๆนะครับในการทดสอบโปรแกรมนะครับ นะครับแล้วก็อาจจะลองหลายแบบนะอาจจะลองเป็นเลขเลขหนึ่งนะฮะดูสิถ้าเกิดเป็นเลขหนึ่งเนี่ยหนึ่งบาทเนี่ยนะครับ ลดแล้วเหลือเท่าไหร่อาจจะเหลือเป็นศูนย์จุดเท่าไหร่ฮะศูนย์จุด เก้าอย่างนี้เป็นต้น นะครับ อะไรอย่างนั้นนะครับ ครับก็ การทดสอบนะควรจะลองให้มีหลายๆแบบนะแบบนี้คือผลเป็นจำนวนนะฮะจำนวนเต็มถูกไหมแบบนี้คือผลเป็นเลขทศนิยมนี้นะครับก็ควรจะลองแบบนั้นด้วยนะครับ อาจจะลองเลขศูนย์ดูดินะฮะศูนย์ลดราคาเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองหลายแบบดูนะครับ เลขศูนย์ปุ๊บลดราคาเหลือศูนย์เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับก็นะครับ ถัดไปนะครับ พอเรากดราคาเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับมันจะขึ้นว่า the discounted price เนี่ย is เก้าสิบ สมมติใส่ค่าร้อยเข้าไปขึ้นเป็นเก้าสิบ นี่เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนรันนะครับเราก็จะคาดหวังก่อนทุกครั้งนะครับ ขั้นแรกนะเราก็คาดหวังก่อนว่าเราจะเจออะไรนะผลเป็นเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วค่อยกดปุ่มนี้ครับปุ่มรัน นะครับ โอเคครับก็กดรันเลยนะครับ อ่ะ enter ราคานะครับผมก็ใส่เลขเข้าไปนะฮะตามที่เราวางแผนไว้เมื่อกี้นะหนึ่งร้อยนะครับ กดโอเคนะครับปุ๊บผลออกมาเป็นเก้าสิบ นะครับนะครับ ตรงนี้ the discounted price is เก้าสิบนะก็เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับอ่ะลองใหม่นะครับนะสักอันอีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะกรอกเป็นเลขหนึ่งดินะฮะเลขหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ก็ขึ้นเป็นเท่าไหร่ฮะนี่นะราคาลดแล้วเหลือ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ก็เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองใส่เลขศูนย์ดูนะครับ คือเวลาเขียน flowchart หรือหรือเขียนโปรแกรมนะครับต้องลองหลายๆแบบนะทดสอบหลายๆแบบนะครับจะได้รู้ว่ามันโปรแกรมนี้มันน่าจะน่าจะถูกนะครับ โอเคครับปึ๊บปึ๊บนะครับ นะก็ขึ้นว่าราคาลดแล้วเหลือศูนย์นะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้นะทุกอย่างเลยนะครับก็แปลว่าน่าจะใช้ได้โปรแกรมนี้นะครับ